สวัสดีจ้าอุ่นอวยพลอยกับเจ๊กราบมาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนห้องใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าอยู่ชั้นสูงนะคะ <laughs> ตอนแรกนะคะห้องเก่าพออยู่ชั้น 3 แต่ว่าขึ้นมาห้องใหม่อยู่ชั้น 7 ค่ะทุกคนใกล้สระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนค่ะก็เป็นห้องที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ แค่นิดเดียวพี่น้องค่ะห้องเก่านี่ 30 square meter ค่ะ แต่ว่าห้องนี้ 32 square meter
โดยรวมแล้วก็บ่ได้แตกต่างกันหลายค่ะพอได้รับคอมเมนต์พี่คนหนึ่งค่ะ เพิ่นคอมเมนต์มาพี่น้องค่ะพี่คนนี้เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าแอร์เก่าไม่มีระเบียงตากผ้าค่ะคุณน้องอ่ะมาค่ะทุกคนค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าคอนโดที่พลอยอยู่ชื่อคอนโดว่า South Beach Boutique Condominium ค่ะห้องที่มีระเบียงนะคะ ระเบียงนี่ก็สิบ่ได้ใหญ่พี่น้องคะก็จะเป็นน้อยๆเนาะค่ะเนาะและก็ไม่มีเครื่องซักผ้าค่ะห้องที่พลอยอยู่ แต่ว่าบางห้องเนี่ยเขาก็จะมีนะคะ แล้วเขาก็จะเอาเครื่องซักผ้าเขาเนี่ยไปไว้ในห้องน้ำค่ะทุกคน แต่ว่าอันตากนี่มันบ่มีระเบียงตากเด้อพี่น้องคะแต่ว่าห้องที่พลอยคิดว่าน่าจะมีระเบียงอ่ะทุกคนยังไม่เคยเข้าไปชม เพราะว่ามันเต็มเบิดพี่น้องคะถามว่าจริงๆเนี่ยในพัทยาเนี่ยมีคอนโดมิเนียมให้เราเลือก option มากมายค่ะทุกคน แต่ว่าขี้ข้านไปหาเลยพี่น้องคะเออขี้เกียจไปหาแล้วค่ะทุกคนค่ะเมื่อยพี่น้องคะก็เลยว่าเอออยู่นี่ก็เลยว่าเออบ่ต้องคิดมากก็เลยว่าอายุนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะคะเนาะและก็ที่พี่สาวคอมเมนต์มานะคะ บอกว่าแอร์เนี่ยมันดูเก่านะคะ จริงๆแล้วแอร์มันดูเก่านะคะ ทุกคนเพราะมันเหมือนเป็นสีเหลืองๆเนาะแต่จริงๆนะทุกคนการที่แอร์จะเป็นสีเหลืองๆอย่างนั้นเนี่ยด้วยความที่แบบว่าห้องเนี่ยมันถูกปิดไว้นานแล้วแดดเนี่ยมันโดนตลอด บางทีความร้อนหรืออุณหภูมิไอ้ปกติที่มันอยู่ในห้องเนี่ยทำให้แอร์นะคะ หรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเป็นสีเหลืองแบบนั้นได้ค่ะทุกคนและก็อายุการใช้งานด้วยนะคะ แต่เวลาที่พลอยเปิดเนี่ยมันกับปกติมากๆเลยพี่น้องคะก็เย็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเสียงดังอะไรด้วยนะคะ ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของแอร์ข้างนอกเนี่ยมันดูเก่านะคะ แน่นอนค่ะทุกคนเพราะว่ามันโดนแดดโดนฝนโดนลมมันอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องคะมันก็เป็นธรรมดาของอายุการใช้งานนั่นนู่นนี่เนาะคะก็เออนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็บ่ซีเรียสค่ะพี่น้องคะเอาแต่ว่าขอได้อยู่นะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่พัทยาแบบ forever ตลอดไปอยู่แล้วนะคะจึงใดก็ได้กับบุรีรัมย์คือเก่าพี่น้องคะบ่ซีเรียสนะคะอยู่ไสก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยนะคะ เวลาคิดถึงบ้านเนี่ยก็จะดูบรรยากาศเก่าๆในวิดีโอเก่าๆที่เราถ่ายรูปไว้นะคะ นี่แหละพี่น้องคะพลอยขึ้นในเบิงนะคะ บรรยากาศอยู่บ้านเฮานะอุ้ยพี่น้องมักแบบนี้เนาะค่ะเนาะอยู่นี่มันก็วุ่นวอกวุ่นวายในจักหน่อยเพราะว่ารถมันหลายจังซี่แหมพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่ก็อยู่ในป่าในดง ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงนกเสียงกาแล้วแหมพี่น้องแต่ในชีวิตนี่มันจะไปหาความสมบูรณ์แบบกับบ่ได้เด้พี่น้องทุกอย่างนะคะตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นแหละพี่น้องคะมันบ่มีอีหยังจีรังไม่ว่าแต่ความสุขนั่นนู่นนี่ของเฮาก็ตามแต่นั่นแหละค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวให้ได้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในสถานการณ์ยังไงนะคะ ทุกคนถ้าเราปรับตัวได้ในสังคมบนโลกใบนี้ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นค่ะทุกคนค่ะมันก็สิบ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายกับชีวิตเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะทุกคนพลอยมีเรื่องสิมาเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนั้นที่พลอยไปเที่ยวสมุยเนี่ยแล้วพลอยก็บอกไปในคลิปวิดีโอนะคะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากมาลองใช้ชีวิตอยู่ที่สมุยค่ะ และก็มีพี่คนหนึ่งนะคะ มาคอมเมนต์บอกว่า ถ้าเธอไปอยู่สมุยเธอจะอยู่ไม่ได้เธอจะใช้ชีวิตลำบากไม่โอเคมากๆถ้าเธอไปอยู่เธอจะได้รู้ต่างภาษาต่างคนทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนที่เธออยู่อีสานบุรีรัมย์พลอยคิดว่าในทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะเอาไม้บรรทัดเนี่ยไปวัดใครได้ว่าคนนั้นน่ะต้องเป็นเหมือนฉันมาตรฐานหรือ standard ต้องเหมือนฉันต้องเป็นแบบฉันและจะได้รับประสบการณ์เหมือนที่ฉันได้รับเพราะฉันไม่ชอบในสิ่งนั้นอ่ะทุกคนคะอย่าตัดสินเพียงใครที่บอกว่าสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนั้นไม่ได้เพราะว่าตัวเองไม่ชอบนะคะทุกคนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเหมือนเราอะชอบกินผัดกะเพราไข่ดาวอีกคนนึงชอบกินซุกี้ยากี้แล้วมาให้กินผัดกะเพราไข่ดาวทุกๆวันเนี้ยอ่ะแล้วอีกคนบอกว่ามันไม่ใช่แนวฉันก็ใช่อะสิคะเพราะว่าความชอบหรือวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมันแตกต่างกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาไม้บรรทัดเนี่ยไปวัดใครได้ว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้สิ่งสิ่งนั้นไม่ดีและสิ่งสิ่งนี้ฉันไม่ชอบเธอก็จะต้องไม่ชอบเหมือนกันนั่นนะคะทุกคนมันไม่เหมือนกันเลยสักนิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะชีวิตของเราเนี่ยมันก็ต้องมีการยืดหยุ่นมากขึ้นทำให้ชีวิตเนี่ยมันยืดหยุ่นถ้าบางสิ่งบางอย่างที่เราจะไม่สามารถยืดหยุ่นมันได้เลยเนี่ยมันยากมากๆต่อการใช้ชีวิตในสังคมทุกวันนี้เหมือนคุณไปทำงานออฟฟิศเนี่ยบางทีเนี่ยคุณไม่ชอบเพื่อนร่วมงานเลยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบนิสัยแต่เราก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อที่จะอยู่ในสังคมอยู่ในออฟฟิศนั้นได้เพราะอะไรคะทุกคนเพราะหนึ่งสิ่งเงินค่ะทุกคนเงินเป็นปัจจัยหลักเหมือนกันเวลาถ้าเราออกจากงานตัวนี้แล้วเราจะไปทำอะไรถ้าเราไปโวยวายบอกหัวหน้านั่นนู่นนี่เราไม่ชอบพนักงานคนนี้โดยไร้เหตุผลมันไม่มีเหตุผลที่เพียงพอเลยนะคะเพราะฉะนั้นการปรับตัวสำคัญมากๆในชีวิตค่ะบางคนไปอยู่เมืองนอกก็ต้องปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่างภาษาอาหารการกินชีวิตวิถีความเป็นอยู่นั่นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเวลาที่เราทำสิ่งที่เราไม่เคยทำหรือว่าเราไม่เคยได้ไปสถานที่นั้นเนี่ยแล้วพอชอบมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราได้ประสบการณ์นั้นน่ะถ้าเราไม่ลองมันไม่มีทางรู้เลยอ่ะชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องนึงก็ไปลองก่อนโอเคไหมคะทุกคน <laughs> เหมือนกันค่ะในห้องนี้เหมือนกันอ่ะชอบไม่ชอบก็อายุกันไปก่อนเพราะว่าขี้เกียจหาโอเคไหมคะทุกคนนั่นแหละค่ะเหมือนกันเนาะค่ะเนาะโอ้ยพี่น้องคะจะแม่นข่อยสั่งเจ้าของหลายเว้าหลายจังซี่พี่น้องพอได้เว้าแล้วก็เว้าตะเลิดตะเลิ่งเขาปลาเขาดงนะคะกลับมาที่เรื่องของเราพี่น้องขาลืมบอกไปเลยห้องนี้เนี่ยอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นช้อนไม่ว่าจะเป็นเขียงสากกระเบือยันเรือรบพี่น้องคะหม้อแหกแตกกระโปะมีเบิดพี่น้องคะอันนี้บ่ต้องซื้อเลยนะคะทุกๆห้องเขาก็สิมีไว้ให้ค่ะคุณแม่ค่ะอันนี้เปิดมาพอตกใจแห้งนะคะเนาะโอ้ยพี่น้องคะอีหยังซ้อนอีหยังสากกระเบือยังคือสิมาหลายแท้พี่น้องคะมีฮอดอันนี้พี่น้องค่ะ <laughs> มีฮอดบักค้อนหน่อยนะคะเอามาไว้เฮ็ดหยังนี่พี่น้องค่ะเอามาไว้ซ่อมแซมอันนั้นอันนี้นะคะอุ้ยมีเบิดพี่น้องก็ถือว่าคอนโดนี่ตอบโจทย์สำหรับใครที่มาอยู่สั้นๆในระยะสั้นนะคะคอนโดชื่อ South Beach Boutique Condominium Chill นะคะทุกคน search ตามได้เลยค่ะทางห้องเนี่ยอาจจะมีเครื่องซักผ้านะคะแล้วก็มีระเบียงพี่น้องก็ไปสอบถามทางนิติเอานะคะนิติเขาจะอยู่ทุกวันค่ะทุกคนค่ะห้องนี้ก็สิมีเบิร์ดทุกอย่างนะคะบ่ว่าสิเป็นจานชามแล้วก็แก้วนะคะมีเบิร์ดบ่ต้องซื้อพี่น้องคะมาแต่ตัวแล้วก็หัวใจเอาสภามานำ <laughs> อ่ะพี่น้องคะก็สิเป็นประมาณนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะห้องก็สะอาดสะอ้านเข้ามารอบแรกนี่จัดห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องก็บ่ทันได้สะอาดปานใดได้สิจัดอีกเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยผ้าห่มก็บ่ห่มของเขาดอกค่ะ มันบ่อันห่มบ่ม่วนติดผ้าห่มเจ้าของนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันค่ะบัดนี้ผ้าห่มก็เอาไปคลุมโซฟาได้บัดนี้พี่น้องเออเอาเฮ็ดไปนะคะ ไปทั่วไปทีปแนมไปทางนอกนะคะเออถือว่าบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าหมู่เจ้าอันสิแก้ผ้าย่างนี่บ่ได้เด้พี่น้องคอนโดนี่เป็นอ้อมๆเจ้าอยู่เด้ห้องนี่อันเขาเห็นเจ้าย่างแก้ผ้าในห้องนี่บ่ได้เด้ <laughs> ต้องปิดม่านไว้นะคะ พี่น้องคะต้องระวังนิดนึงนะคะ พี่น้องเพราะว่าเขาสิมีอันคนที่มานั่งระเบียงนะคะเออแนมเห็นเฮาจังซี่บ่ได้เด้พี่น้องเฮาก็ต้องมิดชิดสักนิดนึงเด้อพี่น้องค่ะบรรยากาศอยู่พัทยาวันนี้ก็ดีค่ะ ทุกคนฝนตกลินๆนะคะก็สิออกไปได้บ่นี่พี่น้องเอ้ยฝนมันตกเนาะค่ะเนาะก็สิอยู่ในห้องนี่แหละพี่น้องมื้อนึงก็พอยเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะทุกคนในห้องนี้ก็สิ่งที่พลอยอยากซื้อที่สุดก็คือเครื่องดูดฝุ่นเป็นขนาดเล็กๆอะค่ะทุกคนก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะก็สิซื้อเครื่องดูดฝุ่นพี่น้องเพราะว่ากวดมันก็บ่ทนกวดเพราะว่าเส้นผมพลอยนี่มันร่วงหนักมากค่ะทุกคนด้วยความว่าผมพลอยยาวมากๆนะคะนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะอุ้ยมื้อนี้เมื่อยแอเล่เลยพี่น้องทั้งอันหอบของขึ้นหอบของลงนะคะแต่ว่าสามีก็เมื่อยกว่าเพราะว่าเพิ่นอันหอบตั้งแต่เช้าแล้วพี่น้องเพิ่นหอบอันเสื้อผ้าไปนะมาขึ้นห้องใหม่เนาะพี่น้องคะหนึ่งวันกับพลอยนี่พ่อก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อผู้ใดมักคลิปนี่คุณแม่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับคุณเจเนี่ยได้อยู่หน้าจอทุกคนเป็นนานๆ แล้วก็ได้มาโพสต์วิดีโอแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ย้ำนะคะวิดีโอเนี้ยหรือช่องเนี้ย PloyJay Story มีหลากหลายในการพูดคุยในการแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน อย่าซีเรียสเด้อแม่เด้อดูแบบสนุกสนุกขบขันกันไปค่ะ โอเคนะคะ พี่น้องคะลากันไปก่อนเด้อแม่เด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบายบุยบุย